ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທັງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດເດີ້. ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນເດີ້ເນາະ.
ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບສອງນ້ອງເອື້ອຍເຮົາເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍອີກແລ້ວ
ກັບເອື້ອຍບອມ ແລະ ນ້ອງຢູເດີ້.
ຕອນນີ້ເຮົາຫາກໍເລີກໂຮງຮຽນມາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເລີກໂຮງຮຽນມາປຶບ ເຮົາກໍຟ້າວມາອັດຄລິບນີ້ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນເລີຍ.
ແມ່ນ ເຊິ່ງເຮົາໄດ້ໄປເຈີຄລິບນີ້ມາເນາະທຸກຄົນ ເຮັດໃຫ້ເຮົາຫາຍຂໍ້ສົງໄສເລີຍເນາະ. ແມ່ນ ເຊິ່ງບໍ່ແປກໃຈເລີຍທີ່ຖະໜົນປະເທດໄທເພິ່ນຊິສວຍງາມ ແລະ ໄດ້ມາດຕະຖານຂະໜາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດັ່ງທີ່ນ້ອງແຝດເຄີຍຣີວິວໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແມ່ນ ບໍ່ວ່າຖະໜົນໄປນາບໍ່ ເພິ່ນກໍປູຄອນກຣີດໃສ່ ຖະໜົນຂຶ້ນພູເຂົາເພິ່ນກໍລາດຢາງໃສ່ ແລະກໍຍັງໄດ້ມາດຕະຖານອີກທຸກຄົນ ແລ້ວກໍສວຍງາມ. ແລະມື້ນີ້ນ້ອງແຝດຫາຍຂໍ້ສົງໄສແລ້ວວ່າວິທີການເຮັດຖະໜົນຂອງເພິ່ນ ເພິ່ນເຮັດແບບນີ້ເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແມ່ນ ດ້ວຍການລ້ຳໜ້າທັນສະໄໝແຮງທຸກຄົນ. ແມ່ນ ດຽວນ້ອງບອມນ້ອງຢູຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖ້າໃຜໄດ້ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບນີ້ແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນກົດຕິດຕາມ ກໍຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ນ້ອງແຝດແດ່ເດີ້
ເພື່ອຊິເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາສອງຄົນເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ.
ແມ່ນ ໄປ ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງວິດີໂອນຳກັນເລີຍເນາະທຸກຄົນ ວ່າເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ถามใครดี
ງາມຂະໜາດນ້ອງບອມ
พี่ครับ โทษนะครับ สวัสดีครับพี่ พอดีผมทำยูทูบเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรนะครับ
ว่าจะขออนุญาตขนาดทุกคน
ถ่ายตัวนี้ได้ไหมพี่
ได้ครับ เดี๋ยวติดต่อทางลูกพี่ผม
ครับ อันนี้คืออะไร
อันนี้เครื่องปูคอนกรีตครับ อ๋อ ของ GP 2004 ครับ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนติดต่อ
อ๋อ นั่นแหละครับหัวหน้า หัวหน้าชื่ออะไรนะพี่
พี่เอครับ
พี่เอ ใจดีไหม
ใจดี โอเคครับ
สวัสดีครับหัวหน้า
ครับ
เสียงดังเลย
ดังครับ
พอดีผมทำยูทูบ
ครับผม
เกี่ยวกับพวกเครื่องจักร ก็จะขออนุญาตสัมภาษณ์
ได้ครับ ได้ ยินดีครับ
อยากรู้อะว่าเครื่องอะไร เมื่อก่อนผมเคยถ่ายอยู่ยี่ห้อหนึ่ง
ครับ ครับ
ผ่านมาแวบๆ เห็นเหลืองๆ มันแปลก ก็เลยขออนุญาตสักคลิปหน่อย
ได้ครับ ได้ครับ
ใหญ่แฮงเลยทุกคน
ครับผม ตัวนี้เป็น
อลังการขนาด
ปูคอนกรีตนะครับ
ครับผม
ยี่ห้อโกเมโก้นะครับ จากอเมริกา
อีกที
ยี่ห้อโกเมโก้ครับ
โกเมโก้นะฮะ
ครับ
อ๋อ นั่นๆๆ อยู่ข้างบนผู้ชม เห็นยี่ห้อเขาแล้วฮะ นะครับ GOMACO
ครับ
ออกเสียงว่า
โกเมโก้
โกเมโก้
ครับ
มาจากไหนนะพี่
จากอเมริกาครับตัวนี้
อ๋อ
นำเข้าจากอเมริกาทั้งคันรถเลย
ครับผม
ครับ ครับ 100%
หลักการทำงานแบบไหนบ้างฮะ
หลักการทำงานเราเนี่ยนะครับ เราก็จะกองคอนกรีตด้านหน้านะครับ อย่างที่เห็น
นะฮะ
นะครับ แล้วก็กองคอนกรีตด้านหน้าครับ แล้วรถเนี่ยก็จะใช้ ที่เห็นก้านดำๆ นี่คือไวเบรเตอร์
เขาทำหน้าที่อะไรครับพี่
มันทำหน้าที่จี้คอนกรีตให้มันแน่น
มันจะสั่นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ จะสั่นเหมือนเราเป็นเหมือนหางจี้ธรรมดาที่เรารู้จักอะไรครับ แต่แค่ว่าอันนี้มันตัวใหญ่กว่า
ครับ
แล้วมันก็จี้ได้สม่ำเสมอกว่าเนาะ นะครับ พอจี้เสร็จปุ๊บ เครื่องก็จะเดินผ่านคอนกรีตนะครับ คอนกรีตพอผ่านเครื่องปุ๊บ มันก็ถูกคอนแพ็ค ถูกอัดขึ้นให้เป็นแท่งด้านหลัง ครับ ไปดูด้านหลังกันเลยครับ
เห็นมีเกลียวบิด
ตัวนี้เป็นตัวฟีดคอนกรีตครับผม
อ๋อ
ให้คอนกรีตเนี่ยมันเสมอเต็มหน้าโมน
ครับ
เพราะปกติถนนกรมทางเนี่ยเรามีสโลป
อ่าฮะ
เนาะ พอวางจี้ปุ๊บ คอนกรีตก็จะทิ้งมาฝั่งนี้หมดนะครับ ฝั่งที่ต่ำกว่า
เมื่อก่อนใช้เป็นคนใช่ไหมฮะ แรงงานคนล้วนๆเลย
ใช่ แรงงานคนล้วนๆ แล้วก็ตั้งแบบกัน
เอา ท่านผู้ชมครับ เราเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีเต็มรูปแบบแล้วฮะ
ทันสมัยแฮง
ตอนนี้เขาใช้เป็นเครื่องจักรทดแทนคน แต่ก็ต้องมีคนช่วยด้วย
ครับ ซึ่งยังไงคนก็ทิ้งไม่ได้
แบ่งเบาภาระได้หลายแล้ว
แบ่งเบาแฮงงานของคนไปหลายๆ ทุกคน
เหนื่อยน้อยลงนะครับ
แล้วความรวดเร็วล่ะครับพี่
ความรวดเร็วก็วันหนึ่งก็ปกติที่ลูกค้าปูที่ไซส์เนี่ยก็จะประมาณวันละ 500 เมตร 500 คิว
500 คิว
คอนกรีตประมาณ 500 คิวขั้นต่ำ
ขออนุญาตสอบถามหน่อย อันนี้มันหนาเท่าไหร่นะฮะ
ตัวนี้หนา 28 ครับผม
คือตามมาตรฐานเขาเลย
ตามรูปแบบกรมทางเลย แล้วก็มีคีย์เวย์นะครับ อันนี้คือร่องคีย์เวย์ นี่เขาเรียกว่าร่องคีย์เวย์นะครับ แล้วก็มีไทบาร์นะครับ
สูงเนาะ
อันนี้คือร่อง
โอ้ เรียบเนียนขนาดเลยเนาะ
ใช่ครับ มีไว้สำหรับประกบให้คอนกรีตมันล็อกกัน
เรียบกริบเลยทุกคน
อันนี้คือตัวไทบาร์
ไทบาร์
นะครับ อันนี้คือตามรูปแบบนะครับ เราก็จะยิงตามระยะ
แข็งแรงขนาดเลย
ครับ
นะครับ ซึ่งระยะในการแทงลึก ในการแทงลึก แล้วความห่างเนี่ย เราสามารถเซตอัพได้ที่เครื่องจักร เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากันหมด ลองหันไปดูข้างหลัง
ครับผม
นะครับ
แม่ สวยเลย
เป๊ะเลยครับ
สุดยอดเลยทุกคน
ครับ
เสมอกันเป๊ะๆ เลย
นี่คือในส่วนของเครื่องจักร มันทำให้งานที่ออกมาเนี่ย หนึ่งเร็วนะครับ สองตรงตามมาตรฐาน
ครับ
นะครับ แล้วก็ใช้คนน้อยลง
อ๋อ
นะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นเทมือเนี่ยใช้คนประมาณ 15 คนเนี่ยนะครับ ก็วันหนึ่งก็จะประมาณสัก 100 ถึง 150 เมตร
ครับ
วันนี้เราเท
อ่าฮะ
นะครับ พรุ่งนี้เราต้องรื้อแบบตรงนี้ไปตั้ง
ใช่ ใช่ ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยมันไม่มีแบบ หรือเขาเรียกว่าการเทแบบสลิปฟอร์ม ก็คือ
ครับผม
ตัวแบบมันเลื่อนไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ออกมาก็จะเป็นแท่งแบบนี้เลย
ครับพี่
เนาะ
แล้วก็มีคนคอยช่วยแต่งช่วยเก็บนิดหน่อย
ใส่ก็จังว่า
คนก็ไม่ต้องมา
500 เมตรเนาะ
อย่างที่เขาเรียกว่าชักเขย่อ
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับ ไม่มี คนงานก็เหนื่อยน้อยลง
จะเห็นได้ว่ามีการแต่งผิว
ครับ
เพิ่มเติม
ต้องมีการแต่งผิวเพิ่มเติมครับ นิดหน่อย
คือเพิ่มความ เขาเรียกว่า texture ไหม
เท็กเจอร์มันคือ เครื่องจักรเนี่ย ผมเรียนตามตรงเลยว่ามันปูมาไม่ 100%
อ่าฮะ
นะครับ เราพูดได้เลยมันไม่ 100% แน่ๆ
ครับพี่
นะครับ แล้วก็คนมาเก็บส่วนที่เหลือนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่ถ้าเกิดเป็นปกติแล้ว
ส่วนเล็กของมันเนาะ
คนทำทั้งหมดเนาะ
อ่าฮะ
100% เครื่องจักรทำมาแล้ว 95%
ครับ
ที่เหลืออีก 5% ก็มีคนมาเก็บแต่งเล็กน้อยนะครับ ก็แรงงานก็จะไม่เหนื่อยมาก
ครับผม
อันนี้คือจุดเด่นของเครื่องจักร แล้วไม่พอมันทำได้เยอะกว่าเดิม
ครับ
ปกติคนเทได้วันละ 100 2 วัน 100 นะครับ แต่อันนี้มันทำได้วันละ 500
500 คิวนะ
ทุกคน
500 เมตรหรือ 500 คิว
ครับผม
ครับ ต่อวัน
โอ้
ทุกวัน
นึกภาพไม่ออก
ครับ
ระยะทางประมาณไหน
500 เมตร 500 เมตร
จากนู่นมาเลยไหม
เสา ถ้านับเสาไฟแรงสูงเนี่ย ผมว่าประมาณ 10 ต้นนะครับ
อ๋อ
คือวันหนึ่งก็เดินเหนื่อย หน้างานวันหนึ่งเดินเหนื่อย
ครับผม
ครับ อันนี้เป็นลักษณะหน้างานครับผม
ปกติต้องมีแรงงานคนค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ตอนนี้เราใช้เครื่องจักรเข้ามาทดแทน
ใช่ ตอนนี้ผมใช้คนอยู่ทั้งหมดประมาณ 14-15 คน ไม่เกินนี้นะครับ
เสื้อเขียวๆนี่นะ
เขียวๆ แล้วก็มีเนี่ย อันนี้เป็นต่างชาติทั้งหมดนะครับ
แหม
เรา
อินเตอร์ซะด้วย
ครับ
ใช้แรงงานต่างชาติ
ใช่ครับ
ประเทศกัมพูชา ผู้ชม อยู่ใกล้ๆกัน เขตรอยต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว
ใช่ครับ ก็คือลูกค้ามีแรงงานแบบนี้ เราก็ใช้แบบนี้นะครับ เพราะเครื่องจักรเนี่ยมันง่าย
อ๋อ
มันทำงานง่าย ทุกอย่างง่าย ครับ มันทำให้ทุกอย่างง่าย
ผมเคยได้ยินสโลแกนเขาบอกว่าโกเมโก้เท่ากับง่าย
ใช่ครับ
มาเจอวันนี้จริง
ๆ สิ่งที่เราอยากจะบอกครับๆ
มันง่ายจริง
ครับ
เดี๋ยวต้องพาพี่เอขึ้นมาดูข้างบนว่ามันง่าย
ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องแคทเทอร์ปิลลาร์
โอ้
ใช้เครื่องของแคท
มีฮ่มให้อีกเนาะ
กำลังแรงม้าต้องสูงแน่นอน
175 ครับ
ฮะ
175
หกสูบ
หกสูบ
อ๋อ เครื่องแมคโครดีๆนี่เอง
ใช่แล้ว 320D
โอ้ ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่
ง่ายครับ
การบำรุงรักษา การซื้ออะไหล่
ใช่
สามารถที่จะซื้อของแบรนด์นี้เข้ามาเปลี่ยนได้เลย
ใช่ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ย ผมให้ทางเมโทรเป็นคนดูแลเลย
อ๋อ ครับพี่
ครับ ผมไม่ได้มาดูแลเอง ผมให้เมโทรมาดูแล เพราะเขาเก่งเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับพี่
เมโทรจะเป็นคนเข้ามาดูแลทั้งหมดนะครับ ในส่วนเครื่องยนต์นะครับ อุปกรณ์หลักๆเป็นไฮดรอลิก
ครับ
ไฟฟ้าน้อยมากนะครับ อย่างอันนี้คือไวเบรเตอร์เนาะ ผมใส่ได้ทั้งหมดข้างละ 9 ตัว ทั้งหมด 18 ตัว
ครับพี่
มีพอร์ตให้ 9 ตัวนะครับ ปรับอิสระทุกตัว คือหมายว่าแต่ละตัวเนี่ยสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการ เพราะว่า
มันพังตัวไหนเราก็ซื้อตัวนั้นเพิ่มนั่นเอง ในอนาคต
หนึ่งพัง สอง การใช้งานเนี่ย บางทีเนี่ยเราต้องการบางส่วนที่แรงและบางส่วนที่เบา
อ๋อ ครับ
อย่างตรงขอบผมก็จะจี้แรงหน่อยให้มันเป็นขอบให้มันตั้ง ทางนี้ผมก็ไม่อยากให้แรง
ครับ
เพราะมันไม่มีขอบ แล้วก็แค่ให้หน้ามันเรียบก็พอแล้ว เพียงพอแล้วครับ ประมาณนี้ครับ
ตัวนี้คือคำสั่ง
ตัวไวเบรเตอร์เนี่ย ตัววอลลุ่มมันเร่งความแรงของเนี่ย เจ้าไวเบรเตอร์ด้านล่างก้านดำๆเนี่ยครับ ที่เราดูเมื่อกี้
ตัววายจี้ท่านผู้ชม ภาษาบ้านๆเรา
ครับ แล้วก็จะมีสายไฮดรอลิกลงไปแต่ละตัว แต่ละตัว
แยกซ้ายขวาเลย
ครับ แยกซ้ายขวา ข้างละ 9 ตัว ทั้งหมด 18 ตัว
ครับ
ใส่ได้สูงสุด 18 ตัว ถ้าไม่พอมีออปชั่นเพิ่มให้อีก 4 ตัว ติดต่างหาก
ตัวนี้แหละคือหัวใจหลักจำเป็นอย่างยิ่งเลย ต้องมี
ต้องมีครับ
ถ้าไม่มีแล้ว
ในรถปูคอนกรีตทุกคันต้องมี ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนต้องมีไวเบรเตอร์
มันลด เขาเรียกว่าความพรุนของเนื้อปูน
ใช่ มันจี้ให้คอนกรีตมันแน่น
ครับ
ถ้ามันไม่แน่นปุ๊บ มันเอามาคอมแพคอย่างเงี้ย มันจะไม่ขึ้นรูป
ยัง หัวปีหน้า นี่ เป็นไง ทำงาน ง่ายไหม ง่ายไหม ง่าย ง่าย พี่แกสอนไว้กี่วันกี่เดือน
ก็คือแบบเพิ่นให้แบบผู้หญิงขับเลยเนาะ บ่เนาะ
ควบคุม
ประมาณเดือน
แม่น
อ๋อ ทำได้ประมาณเดือน ผู้ชม ใครๆ ก็ทำได้ ง่ายมาก
สุดยอด
ไป เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับ ข้างบน จริงๆ มันมีศัพท์เทคนิคของในเรื่องวิศวกรเยอะแยะเลยฮะ ก็ต้องไปถามทางหัวหน้าฮะ ถามทีม ถามพี่เอดู ว่าหลักการทำงานเป็นยังไงบ้าง แต่ถือว่าเราโชคดีครับที่เราได้มามีโอกาสมาบุกไซต์หน้างานแบบนี้ เขาพักเที่ยงไหมพี่เอ
ไม่พักครับ
สลับกันกินข้าว
เดินกินข้าวครับ
อ๋อ บุฟเฟ่ต์ไปเลย
ใช่ครับ
อ่ะ
คนโบราณนี่ถือว่าผิดวิธีคนโบราณ โอ้ คนโบราณเขาบอกว่าต้องนั่งกินข้าว
ครับผม
ห้ามเดินกินข้าว แต่ที่นี่ต้องเดินกินข้าวครับ
ครับ
ผมเองก็ต้องเดินกินข้าวเหมือนกัน ถือกล่องเดินเดินกินไปเรื่อยๆ เพราะมันหยุดไม่ได้ครับ
อ๋อ นี่คือเครื่องจักรที่เรายกมาไว้ที่หน้างานจริง
ใช่ครับ
ศัพท์จริงๆ แล้วคือเครื่องปูคอนกรีต
ครับ
ครับ หุ่นมันสีเหลือง
ครับ
ผมแอบตั้งชื่อมันเป็นบัมเบิลบี
ใช่ครับ
ไปพี่เอ ยังไม่จบ
เหมือนนะ มันเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์อยู่นะ
เหมือน เหมือน เหมือนเลย
นี่คือเซ็นเซอร์เนาะ
ขามันนี่เราปรับหรือว่ามันปรับเอง สูงต่ำ
ปรับเองครับ
ฝั่งนี้มัน
คือตอนนี้ผมล็อกระดับไว้
อ๋อ
ครับ ล็อกระดับไว้
แล้วเซ็นเซอร์
อันนี้เซ็นเซอร์แนว
ตัวนี้นะฮะ
แนว ก็จะล็อกแนวของการเทไว้ว่าไม่ให้รถมันเดินเฉียง
ครับผม
รถก็เดินตรงตลอด
ตรงเป๊ะเลย
ครับ อันนี้ก็ระดับก็จะล็อกกับพื้นเดิม
อ่าฮะ
ครับ
นี่นะผู้ชม การเดินแนวเขาฮะ เขาจะใช้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ในการจับว่าเส้นตรงแค่ไหน
ครับ
แนวการเดินก็จะตรงจากนู่น
ไม่ต้องไปเน ไม่ต้องไปคดเลี้ยวอะไร เซ็นเซอร์
สูงต่ำ
เองแบบ
ถ้าเจอพื้นที่สูงต่ำฮะ ตัวเซ็นเซอร์เขาก็จะสั่ง มีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง
มีคู่หลังอีกคู่
ครับผม เป็นตัวปรับสูงต่ำขาเขา
ครับ คือเซ็นเซอร์เนี่ยจะมีทั้งชุดหน้าและชุดหลัง
อ๋อ
ครับ ข้างหน้าคือด้านหน้า ข้างหลังคือด้านหลัง
ครับ
แต่คือเซ็นเซอร์สองชุดเนี่ยด้านหลังก็สำคัญมากๆ
ครับ
เพราะด้านหลังคือเรื่องของระดับ เรื่องของแนวทุกสิ่งอย่าง คอนกรีตออกท้ายเครื่องมา จะตามเซ็นเซอร์ด้านหลังเป็นหลัก
ปูนเข้าปุ๊บ อันดับแรกก็คือเข้าไปที่ตัวปลายจี้
ปลายจี้ครับ
แล้วก็ไปที่เกลียว
ตัวเกลียวเนี่ยเราจะเปิดแค่บางครั้ง
อ๋อ
เราจะไม่เปิดตลอด
ครับ
ครับ เพราะคอนกรีตมันจะหมุน
แล้วก็มีตัวใบสับด้วย ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีตัวสับก่อนเข้าโมนมีตัวสับอยู่ คอนกรีตก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ครับ ความสามารถในการปูเครื่องจักรเนี่ย โดยตัวรถเองเนี่ยสามารถเดินได้ที่ความเร็ว 4 เมตรต่อนาทีในการปูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคอนกรีตเสิร์ฟทันเนี่ย รถสามารถปูเดินได้ 4 เมตรต่อนาที
โอ้โห ถือว่าไวนะเนาะ
นะครับ ครับผม สำหรับสเปคของตัวโกเมโก้ GP 2004 นะครับ ตัวเนี้ยสามารถปูได้กว้างสุด 7 เมตร 30 นะครับ แคบสุดเนี่ยเราปูได้ตั้งแต่เลน 1 เมตร นะครับ ส่วนความหนาเนี่ยเราปูได้สูงสุด 50 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้สำหรับงานสนามบินได้นะครับ เครื่องจักรตัวนี้ก็ดูแลง่ายครับ ระบบไฮดรอลิกเยอะนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือถ้าซื้อเนี่ยเราแถม PM ฟรี 2,000 ชั่วโมง เปลี่ยนถ่ายทั้งชุดนะครับ แล้วก็มีวารันตีให้นะครับ 1 ปีหรือ 1,000 ชั่วโมงนะครับ วารันตีเปลี่ยนทุกชิ้นส่วนนะครับ ไม่ซ่อมนะครับ ถ้าเสียภายในช่วงวารันตีเราเปลี่ยนทุกชิ้นส่วนนะครับ ของมาจากอเมริกานะครับ ก็คือเรามีทีมงานดูแลให้นะครับ อย่างน้อย 1 เดือน กินอยู่หน้างานกับทีมงานของคุณ เทรนทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็พร้อมคุย พร้อมร่วมวางแผนกับทีมวิศวกร แล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่กรมทาง หรือว่าทีมโอนเนอร์ต่างๆนะครับ
เป็นจั่งใดกันแด่ทุกคน หลังจากที่ได้เบิ่งวิดีโอจบลงไปแล้วเนาะ คือบอกเลยน้องบอมน้องยูหั้นนะ ถึงกับอึ้งเลยทุกคน แล้วก็หายข้อสงสัยทันทีเลยว่าประเทศไทยทำไมเพิ่นถึงมีถนนออกมาแบบสวยๆ งามๆ แล้วก็ได้มาตรฐานขนาดนั้นเนาะทุกคน
เพิ่นสร้างได้มาตรฐานอีหลีเด้ทุกคน คือแบบเพิ่นสร้างความหนาตั้งว่า 50 ซังติเมตร ทั้งความยาวอีกตั้งว่า 500 เมตรทุกคน
แม่น ต่อมื้อหนึ่งที่เพิ่นได้ปูหั้นนะทุกคน ความยาวตั้งว่า 500 เมตร ป๊า แป๊บเดียวได้
ถือว่าไวแฮงเนาะ
แม่น เพิ่นว่าอันนี้ก็คือเครื่องจักรนี้เพิ่นนำเข้ามาจากต่างประเทศเด้อทุกคนเด้อ นำเข้ามาจากอเมริกาเนาะ เพิ่นว่าหลุดผ่อนแฮงงานได้หลายเลยทุกคน ตั้งว่าครึ่งหนึ่งพุ้นนะ
กายครึ่งเลยว่าน้องยู ก็คือเพิ่นว่าถ้าเพิ่นใช้แฮงงานคนหั้นนะ มื้อหนึ่งได้ประมาณ 200 หรือว่า 100 เมตรทุกคน แต่ว่าอันนี้เพิ่นใช้แบบเครื่องจักรที่แบบทันสมัยแบบนี้ทุกคน มื้อหนึ่งตั้งว่า 500 เมตร โอ้โห
แม่น โอ้ ฝีมือคนไทยเพิ่นบ่ธรรมดาอีหลี พี่น้อง
เพิ่นบ่หยุดยั้งการพัฒนาเลยเนาะ ทุกคนเนาะ
โอ้ น้องบอมน้องยูเห็นแล้วก็แบบ อยากได้จักเครื่องมาแบบ
<laughs>
ไว้อยู่บ้านเฮาเนาะ น้องบอมเนาะ <laughs> คือสิคักเด้เนาะ
แม่น
ก็สิประมาณนี้แหละเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องบอมน้องยูก็พาทุกคนมาเบิ่งการเฮ็ดถนนอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ บ่ว่าจะเป็นถนนไปนา ถนนขึ้นภูเขา ทุกคนเห็นแล้วก็แบบสะออนแฮง งามๆ จังซี้นะทุกคน
แม่น
เพิ่นเฮ็ดถนนแบบนี้กันเด้อทุกคนเด้อ บ่แปลกใจเลยน้องบอมเนาะ กะสิประมาณนี้แหละเด้อทุกคน น้องบอมน้องยูกะสิลาทุกคนไปก่อนเด้อ ส่วนคลิปวิดีโอเต็มน้องแฝดสิปักไว้อยู่กล่องคอมเมนต์เด้อ สามารถเข้าไปเบิ่งเต็มได้เนาะทุกคนเนาะ เข้าไปเบิ่งคลิปเต็มได้เด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้เฮากะสิขอลาไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย